วันนี้ก็ ถือว่าเป็นการประชุมครั้งใหญ่แล้วก็ให้รับฟังแล้วก็ไปในทางเดียวกันนะครับการประชุมวันนี้ถือว่าเป็นการ พูดเพื่อชี้แนวทางในการทำงานของบริษัทโตเกียวมิวสิคหรือค่ายเพลงโตเกียวมิวสิค อ่ะอันดับแรกเลยรูปแบบการแสดงของเราปีนี้นะครับผมคอนเสิร์ตของเราจะมีทั้งหมดสองรูปแบบ มีแบบห้าชั่วโมงนะครับแล้วก็สองชั่วโมงสองชั่วโมงคือแบบดั้งเดิมที่เรารับงานกันมาตลอดอยู่แล้วแต่ห้าชั่วโมงเป็นรูปแบบใหม่ที่เราจะทำจริงจังในปีนี้ก็คือนะครับดังต่อไปนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิคนะครับเวทีแสงสีเสียง production อันนี้รูปแบบประมาณนี้ไม่รู้ว่างานจริงจะปรับเปลี่ยนแค่ไหนในในออกงานจริงนะครับ ก็จะให้มันคงตามนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ แรงบันดาลใจในการออกแบบเวทีปีนี้นะครับ reference มาจาก Spider-Man นะครับบางคนอาจจะมองว่าข้างบนคืออะไรถ้าถ้าเกิดซูมดูใกล้ๆมันจะเป็นลวดลายของ Spider-Man นะครับเป็นแมงมุมนะครับปีนี้เรามาในคอนเซปต์แมงมุมซึ่งแมงมุมมันก็อย่างที่บอกว่ามันอยู่ที่สูงบอสก็เลยอยากได้ความเป็นแมงมุมปีนี้แมงมุมมีทั้งการมีใยที่เกาะแน่นหนาเขาจะมีใยแล้วเขาจะอยู่ตามที่สูงนะครับเพราะเราเราอยากอยู่ที่สูงปีนี้เราเลย เป็นสไปเดอร์แมนตามขอบต่างๆก็จะสังเกตว่าเป็นสไปเดอร์แมนชัดเจนนะครับไม่ต้องดูรูปบอสครับว่าจะเป็นรูปอื่นแต่เป็นแค่ตัวอย่างอันนี้จะเป็นสไปเดอร์แมนชัดเจนเลยบางคนอาจจะมองว่าทำไมหัวมันเหมือนมงกุฎจริงๆแล้วแอบไม่ใช่มงกุฎอยู่แต่มันเป็นลวดลายของความสวยงามนะครับมีทั้งห้าชั่วโมงและสองชั่วโมงซึ่งสองชั่วโมงเราไม่ได้มีรูปแบบเวทีให้ดูนะครับซึ่ง สคริปต์เราก็ ปีนี้ประมาณนี้ให้ดูคร่าวๆนะครับผมเรามีการโชว์เปิดเราจะมีโชว์อลังการโชว์ finale show นะครับซึ่งจะเป็น อุปกรณ์ต่างๆออกมาแบบยิ่งใหญ่อลังการซึ่งอันนี้เราอาจจะไม่ให้ดูชื่อเพลงก็ได้นะครับไม่ให้ไม่ไม่ต้องไปเปิดชื่อเพลงให้ เอฟ ซี ดูอ่าเป็นเป็นแนวทางเซอร์ไพรส์โชว์นะครับ อ่าอันนี้ให้เป็นดูน้องๆได้เลยนะครับเดี๋ยวเรื่องเพลงมันอาจจะมี detail แล้วก็ลิขสิทธิ์ต่างๆที่เรายังไม่ได้ confirm นะครับ แนวเพลงนะครับเปิดโชว์อลังการตึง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 นะครับผม แดนเซอร์รวมหญิงชายทั้งหมดขึ้นหมดนะครับ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับต่างๆแล้วก็เพลงโชว์โตเกียวมิวสิกโชว์นะครับอันนี้ได้ฟังกันหรือยังเบื้องต้นที่บอสส่งให้อันนี้ ร้องทุกคนทุกคนต้องร้องได้นะครับเป็นเพลงของค่ายเพลงเรานะครับผมปลูกฝังความรักค่ายนะครับโตเกียวมิวสิกโชว์เป็นเพลงแต่งขึ้นใหม่นะครับเป็นลายทำนองอีสานลูกทุ่งนะครับจบจากตัวนี้แล้วเราก็จะมีโชว์อินดี้เพลงดังตึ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 ง เหล่าเพลงดังออกมาตัวนี้อันนี้ยัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ยังไม่ได้เคาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามีเพลงอะไรบ้างนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตรงนี้นักร้องก็ยังไม่ได้เคาะเพราะเราจะเลือกนักร้องขึ้นโชว์ตามความพร้อม จริงๆแล้วปีนี้คนไม่พร้อมก็แอบเยอะอยู่ คนไม่พร้อมไปเล่นตลก ไปแสดง โชว์ต่างๆ อันนี้พูดถึงความเป็นจริง อันนี้ไม่พูดถึงแค่ว่าเสียงไม่ดีนะ ในเรื่องของ on stage ถ้าใครไม่พร้อมก็ไปทำอย่างอื่น มีบทบาทอย่างอื่นให้เล่นแทนนะครับ ถ้ามองแล้วว่าอุ้ยร้องไปแล้ว รู้สึกว่า ดนตรียังอุ้มไม่ไหวแล้ว ก็ไปเล่นอย่างอื่นแทนที่มันเหมาะกับตัวเองนะครับ น่าจะหลายคนอยู่ที่จะจัดเตรียมให้ในการแสดงต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นนะครับ เพลงประมาณนี้ปุ๊บเราจะมีโชว์ใหญ่ อันนี้ไม่บอกว่าโชว์อะไรเราอ่านเอาเองนะครับ โชว์ใหญ่ที่ อยู่หน้าจอ อันนี้จะเป็น เป็นไฮไลท์ของของโชว์นะครับ ยิ่งใหญ่อลังการ แดนเซอร์จะแบบมีชุดที่แบบทุกคนไม่เคยเห็นแน่นอน เมื่อแต่เมื่อคืนนี้แดนเซอร์หญิงแอบเห็นบางบางบางชุดแล้วใช่ไหมฮะ จะเป็นชุดแบบ ที่บ้านเราไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ในในวงการเราก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้แต่เราก็หยิบมาใช้ลองดูนะครับ จะเป็นหนึ่งสองสามสี่ นะครับ ตึ้ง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 อ่า อันนี้พูดไม่ได้นะครับ แล้วก็จะมีอันนี้ขั้นสิบห้านาที อันนี้ใครโดนเลือกก็จะต้องซ้อมกันล่วงหน้าหนึ่งถึงสองเดือนค่อนข้างเป๊ะอยู่นะครับ โชว์ใหญ่ตรงนี้ขั้นกลางปุ๊บ แล้วก็มี musical อันนี้ไม่รู้ว่าอะไร แต่ว่าเป็นรูปแบบใหม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ทำโชว์จากครูชาติเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าใครรู้จักครูชาติก็จะทำโชว์ให้กับ Workpoint เยอะมากนะครับ ในผลงานต่างๆ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นงานละเอียด นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะให้ครูชาติเลือกศิลปินลองช่วยด้วยว่าคู่ผู้นี้ไปแต่ลองได้บัวเพราะว่าโชว์นี้เราทุ่มทุนสมมติโชว์นี้ทำไปสามแสนแต่นักร้องบ่สมเขากับบ่กล้าเลือกเพราะว่ายานไปร้องแล้ว มองอมมาแงมผสมเพลงโชว์จากสีเราก็จะเลือกคนที่พร้อมจริงๆนะครับ ซึ่งเราจะองค์ประกอบจากเราจะเลือกจากลองลองให้ฟังหน่อย ถ้าลองเรารอดโอเค หยิบมาเป็นขึ้นโชว์ได้เลย ปีนี้เราจะใช้มาตรการนี้นะครับ โชว์ใหญ่นี้สองเพลงนี้จะเป็นแนว musical ที่เราเคยเล่นละครเวทีนั่นแหละ เราจะเอาละครเวทีเราไปออกไปแสดงนะครับต่างๆ ใช้พ็อปใช้อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะใช้เทคนิค production เสริม แล้วก็โชว์นี้สิบนาทีใหญ่มากโชว์นี้สิบนาทีออกมาหลายอันนี้เลือกคนเหมือนกัน อันนี้ก็จะเลือกคน จากความสามารถเช่นกัน โชว์สนุกสนุก วัฒนธรรมสนุกสนุกรวมทั้งหมดคือแดนเซอร์หญิงชายขึ้นโหมด A อลังการงานโชว์เฮานะครับอลังการงานโชว์ แบบ ที่ไม่เคยมีมาก่อนนะครับอ่าปึ้งปีนี้พระเอกใหญ่เรา เราจะให้ดูเลยว่าเราจะเปิดตัวพระเอกใหญ่เราคือคนนี้นะครับ ตัว น้องยูรินะครับผมก็จะเป็น เปิดตัวคนแรก ซึ่งเราเลือกจากคนที่นะครับผมความเหมาะสม อันนี้ไม่ต้องน้อยใจว่าทำไมปีนี้นะครับผมมีคนได้ร้องเยอะร้องน้อย อันนี้เราต้องประเมินตาม การซื้อของลูกค้าประเมินจาก ความต้องการของลูกค้าตลาดด้วยเป็นหลัก แต่ทุกคนก็ถือว่าได้ทำงานได้ได้ on stage แน่นอน ได้โชว์ความสามารถแน่นอน แต่ว่าปีนี้นะครับผมคนที่อยู่ในรายชื่อตรงนี้ที่เห็นตัวเองอยู่ก็ อย่าทำให้ทุกคนผิดหวัง แล้วก็ ให้ทำตั้งใจกับ บริษัทเลือกให้คุณนะครับผมยืนตระหง่านกว่าใครตรงนี้เพราะแล้วอย่าทำให้ทุกคนผิดหวังทั้งทีมงานเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะครับ อ่าก็จะมีโชว์ตรงตึงๆอันนี้เพลงเราเรายังไม่ได้เคาะของของคนนี้นะครับ แต่เรา เราเราวางไว้ก่อนคร่าวๆแต่จะมีเพลงของเขาอยู่นะครับอ่าอันนี้เพลงกระแส เพลงกระแสเกิดขึ้นแล้วนะครับผมตึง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  ร้องเพลงกระแสมานะครับเป็นโชว์เป็นอะไร แล้วก็เปิดตัว บอสบิ๊ก อ่าอลังการโชว์ตึงตึงตึงเป็นโชว์ออกมาเป็นเปิดไฟปิดไฟ ไฮดรอลิกอะไรก็ว่ากันไป ตึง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 แล้วก็เปิดตัวแม่ดอกรักดวงมารานะครับ แม่ดอกรักปีนี้ก็ถือว่าจะเป็นแม่ใหญ่ของเราปีนี้แม่แม่ใหญ่ออกมาแม่ แม่พญาใหญ่ของเรานะครับผมซึ่งสีน้ำผ้าความสนุกเข้าในรอบดึก ซึ่งบอสจะเปิดตัวก่อนแม่ดอกรักนะครับ ซึ่งแม่ดอกรักออกรอบดึกนะครับ เพลงก็จะประมาณนี้อาจารย์ดนตรีเพลงของแม่ก็จะเอาเพลงแม่มารีมิกซ์แล้วทำเป็นรูปแบบใหม่ต่างๆนะครับ เอาเพลงแม่รวมเพลงดังแม่ทำดนตรีที่ทันสมัยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย นะครับผม อ่า นี่คือสคริปต์คร่าวๆ ส่วนเต้ยเรายังไม่ได้เคาะ เพราะว่ามันก็ไปตามกระแสไม่รู้ว่าอีกเดือนนึงไงแต่ว่าก็ไม่น่าจะไม่ต่างมากมาย แต่เพลงเต้ยเราจะมาเคาะกันอีกทีหนึ่งนะครับสคริปต์ยืนหลักประมาณนี้เลย เราจะไม่สวิงมากมากมายแล้ว ต่อไปนี้เราจะค่อนข้างจะเน้นเรื่องเพลงนะครับ อยากให้มันออกมาเป๊ะที่สุด สคริปต์การแสดงนะครับ ปีนี้การแสดงของเราโดยครูชาติ ครูชาติ เป็นการควบคุมและการสอนเรื่องเสื้อผ้า เรื่องอ่า คุมไฟแสงสีเสียงดูช่วยก็เป็นครูชาติ แต่ว่าหลักๆเราก็จะเป็นทีมงาน production อยู่แล้ว ออกแบบดนตรีโดยครูชาตินะครับปีนี้บางส่วนไม่ใช่ไม่ใช่เพลงทุกเพลงนะ หมายถึงเพลงที่ที่เป็นเพลงดัดแปลงอ่ะเหมือนเรามาดัดแปลงใหม่อ่ะอันนี้ก็จะ ดัดแปลงดนตรีมาจากครูชาติที่ทำที่กรุงเทพนะครับแล้วก็ส่งมาให้ทางดนตรี ได้การแกะโน้ตแกะอะไร นี่คือผลงานต่างๆของครูชาติลองซูมก็เล็กๆเออต่างๆ มันจะเป็นภาพออกมาประมาณนี้อะไรต่างๆ ของเราเป็นแนวแบบนี้ ปีนี้เป็นแนว luxury นิดๆนะครับ ซึ่งเราก็ขายความแปลกใหม่นะครับ เราจะไม่จริงๆแล้วเราคนเราไม่เยอะ เราไม่เราไม่ได้เป็นแบบวงดนตรีแบบใหญ่ๆ แบบอลังการแบบออกมาคน แปดสิบ คนแดนเซอร์เซตเก้าสิบร้อยหนึ่งไม่ใช่ เราจะมีแดนเซอร์ปีนี้ไม่ถึง ยี่สิบ แต่ว่า เราจะเน้นคุณภาพ ยี่สิบ คนนี้ต้องเต้นให้ชัด ลายต้องชัด กรีดการ์ดบึมบัมบึมบัมจังสินะครับเราเราเราจะขายความ โดดเด่น แปลกใหม่ ความเก๋ ความชิค ความอลังการเราอาจจะมีอยู่แต่อลังการในรูปแบบของโตเกียวมิวสิกที่ใช้อุปกรณ์เข้ามาเสริมช่วยนะครับ ดนตรีปีนี้ก็ยังใช้ Tempo Band เหมือนเดิมนะครับยังอยู่ครบหน้าครบตาเหมือนเดิมคนหล่อคนสวยก็จะมี วันนี้เรามีประชุมรวมเนาะรวมเสร็จแล้วเราก็จะมีแยกเป็นเซตนะครับเซตนักร้องเซตอาจารย์นักดนตรีนักดนตรีอย่างเดียวก็เข้าห้องกระจกแดนเซอร์อย่างเดียวเข้าห้องกระจกเบื้องหลังเข้าห้องกระจกเข้าไปทีละเซตนะครับแต่หลังจากจบรวมก่อนนะครับผม
แต่ของอาจารย์ดนตรีเดี๋ยวจะมีบางบางส่วนที่จะให้อาจารย์ช่วยคิด
อ่า
คิดดนตรีใหม่ด้วยนะ
เยอะอยู่นะครับไม่ได้ไม่ได้คิดนะเยอะเหมือนเดิมนะครับซึ่งซึ่งอันไอ้คู่ชาติออกแบบคู่ชาติออกแบบดนตรีคือหมายความว่าเฉพาะห้าเพลงใหญ่โชว์นอกนั้นเราก็ยังหยุมตากันเหมือนเดิมนะครับอาจารย์ตุล นะครับผมการเดินทางของเราปีนี้เดินทางยังไงบ้างเดินทางของเราปีนี้คือเดินทางโดยรถบัสนะครับรถบัสเครื่องปรับอากาศแอร์นะครับผมก็มีรูปภาพอันนี้ตัวอย่างบางตอนนะครับผมยังไม่คัดมีห้องน้ำในรถด้วยนะครับผมซึ่ง
กี่ที่นั่งนะครับ
รถบัสคันนี้บรรจุได้สามสิบแปดที่นั่ง เบื้องต้น
มีรถตู้ด้วย
<laughs> มีรถตู้อีกรถตู้ก็มีอีกอีกซึ่งเอาไว้ คือทำไมถึงมีรถตู้อีกเพราะว่าเหมือนว่าวันนี้เราวงใหญ่เสร็จใช่ไหมเราหันซอยคนออกไปอาทิเช่นวันนี้หันซอยแดนเซอร์นักร้องออกไปงานหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงงานกลางวันงานศิริการไฟฟ้างานอย่างสิรถบัสน่าจะไม่ ไม่ทันก็จะแบ่งซอยออกรถตู้ก็เป็นรถตู้ของน้องเก้งครับแต่รถบัสก็จะเป็นศิลปอาจะเป็นแดนเซอร์ทั้งหมดนะครับซึ่งเราก็จะเลือกรถบัสที่ค่อนข้างคล่องแคล่วว่องไวแล้วก็สะดวกสบายอันนี้เป็นภาพตัวอย่างยังไม่ชัดเจนนะครับในเรื่องของรถยี่ห้อรถ รถตู้มีรถบัสมีนะครับผมส่วนเรื่องการ ออกเดินทางนะครับผมก็เริ่มต้นจากที่นี่เหมือนเดิมบริษัทโตเกียวมิวสิกจำกัดขึ้นรถที่นี่ประจำการที่นี่จุดรับจุดส่งที่นี่ไม่มีไปส่งที่อื่นนะครับ ไม่มีไปส่งที่อื่นโดยเป็นพิเศษให้มาขึ้นที่นี่รับที่นี่เป็นจุดกลางห้าถึงสิบคือเริ่มซ้อมซ้อมครั้งแรกอาจารย์เข้าแล้วพรุ่งนี้อาจารย์จะเข้าแล้วนะครับครูชาติหรือทีมงานก็จะเข้ามาซ้อมแล้วแดนเซอร์ก็จะได้เริ่มเหงาแล้วนะครับอืม เอฟ ซี ก็สามารถ food support ตั้งหน้าออฟฟิศได้นะครับ ห้าถึงสิบซ้อม สิบเอ็ดถึงสิบสอง กลุ่มปิดนะครับ อี พี นี้ก็ เป็น อี พี พิเศษตอนที่มีชื่อว่านางสิบสองนะครับผมก็ฝาก เอฟ ซี ซื้อบัตรจองตั๋วด้วยนะครับที่ชมทางบ้าน ห้าพัน คนที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับผม และต่อไปวันที่ สิบสามถึงสามสิบ ซ้อม แดนเซอร์ด้วยนักร้องด้วยอันนี้ยังไม่พูดถึงดนตรีนะอันนี้พูดถึงแค่ว่าซ้อมเต้นซ้อม blocking ลีลาการแสดง บทบาทละครเวที musical show ต่างๆนะครับวันที่ยี่สิบห้านักร้องเข้าซ้อมแล้วมันแปลว่าอะไร เพลงจะส่งให้ตั้งแต่วันนี้นะนี่แล้วยี่ห้า ยี่ห้าต้องลองได้แล้วห้ามมาเตะเหตุห้ามมาอ่านเนื้อ ไม่เอาแล้วอ่านเนื้อนะครับหมดเวลาอ่านเนื้อแล้วช่วงที่ผ่านมาเข้าใจได้แต่อ่านเนื้อเยอะเกินไปปีนี้ยิ่งมีจอมอนิเตอร์ยิ่งเข้าป่าเข้าดงมาเลเปเปด อันนี้พูดในฐานะคนฟังไม่ได้พูดไม่ได้พูดในฐานะบอสในฐานะคนฟังคือมาเลเปเปดมากนะครับถ้าอ่านเนื้อ นะครับยี่ห้าอยากให้ทุกคนไม่อ่านเนื้อแล้วเพราะคุณมีเวลาซ้อมแต่ถ้าบางคนมีโชว์ใหญ่ๆเป็นโชว์อลังการโชว์เข้าใจได้เพราะว่าต้องรอดนตรีรอห้องดนตรีอันนี้ไม่ว่ากันแต่ถ้าเกิดเป็นเพลงที่เมื่อกี้เพลงตลาดนะเขาดังอยู่ซูเมอร์ลองจนลุยแล้วยังมาผิดมาผาดอยู่อันนี้ควรพิจารณาตัวเองได้แล้วหรือเราควรพิจารณาพวกคุณได้แล้วนะครับ ประมาณนี้ในวันที่ยี่สิบห้าเข้าซ้อมยี่สามเอ็ดบวงสรวงสถานที่แจ้งอีกทีหนึ่งบวงสรวงก็ พิธีต่างๆนะครับผมเอาบุญเอาบุญค่ายเอาบุญ เอาบุญพิธีพระพิธีสงฆ์พิธีพราหมณ์โฮมกันนะครับรวมกันทำพิธีทางศาสนาเพื่อเรียกสิริมงคลให้กับทุกๆคนนะครับเดือนกันยายนนะครับนักดนตรีเข้าซ้อมแล้วนะครับอาจารย์ดนตรีจะมีเวลาหายใจแค่ช่วง เดือนสิงหาก็แทบไม่ได้หายใจเพราะเวลาหายใจก็คือเวลาออกงาน <laughs>
หาคือไปแกะเพลง
ไปแกะเพลงก็มีวันว่างเยอะอยู่ครับวันที่บอสไปบาร์ลงบาร์เลนก็ทุกคนก็เหงาก็ทำไม่มีเวลาซ้อมอยู่นะครับเดือนกันยายนอาจารย์ดนตรีเข้าซ้อมวันที่หนึ่งครับวันที่หนึ่งวันที่สองนะครับเข้าซ้อมแบบไฟแบบจริงๆจังๆแบบนั่นนี่นู่นนู่นนี่นั่นเลยนะครับเห็นภาพมากขึ้นแล้วนะครับสามสี่ก็เป็นกลุ่มปิดนะครับหรืออาจจะมีการปรับเปลี่ยนถ้าไม่มีกลุ่มปิดก็อาจจะเป็น ซ้อมนะครับถ้าเวลาเรามันไม่พอไม่พอเราจะตัดกลุ่มปิดออกทันทีนะครับแต่คิดว่าน่าจะพออยู่น่าจะเพียงพอสำหรับการซ้อมอยู่ แปด เก้าเราจะเดินทางไปออกรายการทีวีนะครับเราก็จะเลือกเฉพาะคนที่ สะดวกที่ไม่ได้ซ้อมโชว์อะไรหนักมากมายส่วนคนที่ซ้อมหมักก็อยู่บ้านส่วนคนที่มีโอกาสได้ไปออกทีวีว่าจะเป็นช่องต่างๆแดนเซอร์นักร้องทีมอาจารย์นักดนตรีเบื้องหลังอะไรเงี้ยอาจจะได้ไปแสดงบนช่องทีวีเพื่อโปรโมท ผลงานเราในในฤดูกาลในคอนเสิร์ตที่จะเปิดการแสดงนะครับผม ซ้อมอีกทีนึง ห้าถึงสิบสี่อันนี้ซ้อมยาวซ้อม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 แบบหนักหน่วงกันไปเลยนะครับเอาให้ตายมาข้างหนึ่งเลยนะครับสิบสามกันยายนนะครับ ค่ายถ่ายโปสเตอร์นะครับถ่ายโปสเตอร์แปลว่าอะไรชุด เสื้อผ้าหน้าผม ต่างๆเดี๋ยวมาพูดกันทีนึงว่าชุดอะไรบ้างนะครับแต่บางคนถ้ามีชุดชัดแล้วมันมันจะเริ่มชัดตั้งแต่เดือนกันยาเริ่มเห็นชุดแล้วนะครับ
โชว์ชุดในโชว์
อืม
ส่วนตัว
ใช่ชุดในโชว์ชุดต่างๆ ที่จะต้องใช้ในการโฆษณายิง ad แบบใหม่ มากๆเราเคยพูดกันแล้วเนาะเรื่องเรื่องเรื่องรูปนะว่าเราจะถ่ายกันแบบไหนซึ่งอันนี้ก็ถือว่า นะครับก็เป็นเรื่องปกปิดไปก่อนนะครับ กลุ่มปิดอีกที่หนึ่ง สิบห้า สิบหก นะครับเรามีกลุ่มปิดหล่อเลี้ยงตรงนี้ ทุกคนจะได้ไม่ต้องเหงานะครับเพราะทุกคนมีค่าโทรศัพท์มี หิวข้าวมีอะไรเงี้ยนะครับเราก็จะ เป็นอย่างกลุ่มปิดขึ้นมาแทรกอยู่แท้กับบ่มีกลุ่มปิดกับสิบ่มีอะไรอีกล่ะก็เลยต้องเสริมกลุ่มปิดสอดแทรกตลอดเวลาในระหว่างซ้อมนะครับอย่างน้อยเราก็มีรายได้มีอะไรมีอะไรกันเนาะกลุ่มปิดก็เป็น หัวใจหลักในการได้รับทิปรับมาลัยอะไรเงี้ยก็เห็นใจตรงนี้ก็เลย เอามาใส่เป็นช่วงๆอยู่นะครับผมสิบเจ็ดตุอ่าสิบเจ็ดกันยาถึงยี่สิบเจ็ดตุลาซ้อมใหญ่ ซ้อมใหญ่ไปว่าทุกคนต้องไม่อ่านเนื้อแล้วทุกคนต้องไม่มีหลงเนื้อแล้ว ทุกคนต้อง ขึ้นมารู้คิวตัวเองแล้วจะไม่เรียกใครแล้วมานั่งรอ standby ซ้อมได้แล้ว เวทีก็ตั้งแล้ว แต่จริงๆแล้วเวทีตั้งตั้งแต่ เวทีตั้งตั้งแต่สิบกว่ากันยาแล้วเพราะว่าอาจารย์อยากซ้อมบนเวทีแล้ว สิบหลังวันที่สิบต้องมีเวทีตั้งแล้วนะครับ ซ้อมใหญ่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเจ็ดนะครับใช้เวลาซ้อมสิบวันในการซ้อมใหญ่นะครับ run through แปลว่าอะไร run through แปลว่าอะไรบางคนยังงง run through ว่าเสื้อผ้าหน้าผมต่างๆ run through คูบิกี้ก็คนละอย่างกับ run through ของเราเพราะ run through คูบิกี้คือไม่มีเสื้อผ้าหน้าผม run แบบ run through จริงๆแต่มีการเบรก run มีการอันนี้แต่ว่าอันนี้ run through คือซ้อมไปเลยสามทุ่มอ่าเริ่มต้นสคริปต์สคริปต์จริง run โชว์ run ไป run มาเนี่ย อะไรเงี้ยซ้อมซ้อมซ้อมไป
เริ่มสามทุ่มแล้วไปจบจริง
หน้าจริงแต่งหน้าจริงผมก็จริงเพราะว่าเราจะมาดูว่ากล้องวายุแต่งหน้าอย่างนี้อุ้ยไม่ได้ว่ะแต่งเราผู้ให้มากลาวมากไทยมากอืมญี่ปุ่นมากอเมริกามากสิปะคือเราเราวางว่ามันเป็นแบบนี้แต่พอของจริงแล้วมันไม่ได้เราก็ต้องมาแก้ไขในวันที่ run through เสื้อผ้าหน้าผม run through ว่าอะไรก็ซ้อมการเปลี่ยนเสื้อผ้านั่นแหละพวกเธอสิเปลี่ยนท่านบอพวกเธอตกตกฉากบอตกเวทีบอตกเพลงบออันนี้คือการ run through run through คือแปดถึงสี่ ยี่สิบแปดกันยาข้ามเดือนถึงสี่ตุลาทำไมมันเยอะมากเลยอ่ะไม่เหมือนสมัยก่อนเลยเราซ้อมวันสองวันแล้วก็ออกงานเลยก็นั่นแหละครับเนื่องจากเหตุการณ์เหล่านั้นที่มันเกิดขึ้น บอสก็เลยมองว่าการซ้อมวันสองวันไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องหรือเรื่องจริงมันควรเป็นแบบนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไม่เป็นไรเราประสบการณ์เราจะสอนให้เราเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงไปพร้อมๆกัน run through สี่นะครับวันที่ห้า ห้าตุลาคมแถลงข่าวเปิดการแสดงใหม่โตเกียวมิวสิกเราไม่ได้ใช้คำว่าเปิดฤดูกาลนะครับเราใช้คำว่า เปิดการแสดงโตเกียวมิวสิกปีสอง นะครับเราใช้คำว่าเปิดการแสดงไม่ว่าจะเป็นคำศัพท์ต่างๆที่เราใช้ในการออกงานนะครับเตรียมความพร้อมนะครับเอาไหมวันที่ห้าแถลงข่าว แถลงข่าวมีอะไรบ้างเราจะตั้งเวทีจริงเลย ทุกอย่างเกิดขึ้นจริงเวทีแสงสีเสียงจริงนักข่าวจากทางกรุงเทพมาทุกสำนักจะมาถ่ายโชว์เราเราจะให้เข้าเราจะมีการปิดสังกะสีแล้วก็ให้เข้าเฉพาะนักข่าว แล้วก็สื่อมวลชนเท่านั้นที่ดูก่อนเหมือนรอบสื่อมวลชน หนังเคยเบิ่งหนังซื้อบนชนบอจะมีแต่ดารา influ เข้ามาดูก่อนนะ แล้วก็เข้ามา spoil ว่าโอ๊ยเลิศไปดูเลยฉันดูแล้วเลิศจริงอะไรอย่างนี้นะครับ วันที่ ห้า คือวันที่เราจะต้องเหมือนเปิดวงเล็ก ๆ แล้ว แต่เราไม่ไม่ไม่ได้แสดงหมดทุกอย่างเด้เขาเอาแสดงเฉพาะโชว์ยังไงที่เขาอยากโฆษณาเพิ่นเขาอยากให้คนหูว่าเว้ยโตเกียวมิวสิกมันก็มาดีนะเว้ยปีนี้อะไรเงี้ย ก็วันที่ ห้า แต่งตัวเหมือนออกงานวันที่ แปด เลย พร้อมเลยหลังเวทีก็ไปอยู่จริงเลย นักข่าวก็จะมาเก็บภาพเก็บฟุต เราก็จะเผยแพร่ได้เฉพาะสิ่งที่เราอยากให้ดู ซึ่งคนที่เข้างานได้เฉพาะเราเชิญเท่านั้นนะครับ ชาวบ้านก็จะเข้าได้วันที่ แปด จริง ๆ